ตะกี้ปี้ถ่ายรูปทันปี้ขออนุญาตเอาลง
ได้ได้ครับครับผม ขออนุญาตครับ
นี่ไง แสนรู้ แสนรู้มาจาก ที่ช้างขี้บ่นอ่ะ ดัมมี่ขี้บ่น ถ้ากลายเป็นน้องแสนรู้
สรู้ ครับสรู้
หลานเจ้าขวบ เนี่ย
น้องยุ้ย ทั้ง ได้ไปนำทั้งสองคนเลยนะนี่ น้องบาสเองได้ไปนำทั้งสองทั้งสองเชือกเลยนะครับทั้งแสนรู้แล้วก็ยุ้ยนะ
เดี๋ยวก็จะขาดช่วง กินยาก แล้วก็รับดีก่อนคือรับดีนะ
นี่ของหนูเนี่ยแม่ใส่กระเป๋าไว้ ให้หลวงพ่อเพราะเราไม่หลวงพ่อ
น้องพีทน้องพอดครับผมอันนี้พอด นี่พีท
แผลหายแล้วไม่หายแล้ว
จ้าจ้า
พี่เขาก่อน
เออ
ฮะ คือน้องน้อง น้องยุ้ย นะชื่อยุ้ยนะยุ้ย ยุ้ยหมิง นายยุ้ย อ้าวนายยุ้ยนี่เอง นายยุ้ยกลายเป็นช้างไปแล้ว ถ่ายรูปไปให้นายยุ้ยดูนะ
พี่ยุ้ย พี่ยุ้ยจ้าได้ไหมจ้าได้ไหม มีเสียงหรือเปล่าพี่ยุ้ยเนี่ย
อ่าพี่ยุ้ยมีเสียงไหม คุยได้แล้วอันนี้น้องยุ้ยนะครับอันนี้ก็พังแสนรู้ครับผม อาจ้าพี่ยุ้ยจ้าก่อน อ่ะ อ่ะ
โอ้เสียงมันพี่แสนไกลเลยเนี่ย
เสียงว่าแสนไกลเลย เสียงของคนขี้เกียจ เสียงของคนขี้เกียจ ดูครับมาอยู่นี่นี่อ้วนมากเลย ท้องป่องเชียว เออบด อืม พี่โอ๊ตสวัสดีครับ <laughs> หม่ำอยู่หม่ำอยู่กินอยู่ ไปหาสเดียมีนายังครับไปมาแล้วครับไปมาแล้ว แต่พื้นที่ตรงนั้นไลฟ์ไม่ได้ครับเพราะว่าต้องขออนุญาตก่อนนะครับเป็น แล้วก็ อ่า ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีสัญญาณด้วยครับพื้นที่ตรงนั้น
โอ้ตรงนี้ร่มเย็นดีนะ
แต่ว่าได้ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกท่านได้รับชมด้วยครับผม
ก็ดีครับพื้นที่ดี
เจอกัน
พื้นที่โอเคละ
เจอกันหลังจากที่ถ่ายมาวันนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เจอกันนะครับ
เราก็อยู่ครับ
เดอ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 
เรา อ๋อเคยไปที่พัฒนาฟาร์มเนาะ
เดอ
พัฒนาฟาร์มก็จะไม่มีหรอก
ทำอะไร <laughs> ให้พี่โอ๊ตป้อน จะงับหัวพี่โอ๊ตแล้วนะ <laughs>
แม่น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  แล้วทีนี้ก็ต้องเข้าไปข้างในเพราะมี
น้องยุ้ยก็อยู่นู่นนะครับยุ้ยก็อยู่นู่นอยู่เป็นคู่กับ
มีทานน้ำไหล
แสนรู้ของเรานะครับ
มันก็มีโอ้ค่อนข้างดีอยู่ ตัวดีค่ะดีค่ะ
อืม
แต่ก็ช้างเนี่ยก็คือมันก็ประมาทไม่ได้ละ เราก็ค่อยค่อยดูแลกัน
พอดำไปเยอะ <laughs> กล้องกล้องผมดำครับ
ค่อยดูแล โอ้ถ้าพูดแต่รักเนี่ยยังเทียบแต่รักไม่ได้หรอก
อืม อืม
คนแค่น้อยหน่อยอันนั้นแต่รักมันเป็นระดับ ปรมาจารย์แล้วนะ
ดูน้องมีความสุขจะงับหัวพ่อโอ๊ตแล้วนะ
พอดีมาออกมาจากข้างในพอดีไปโรงเรียนควาน ไปเลี้ยงช้างข้างในแล้วก็ไปดูแม่แสนดี ดูแม่แสนดีดูแสนหวานแล้ว
น้องกินอยู่น้องกินถั่วครับน้องกินถั่ว
หมดลงอ่ะ
สลู จ้า
อ๋อ
อ่าวนบนจะมาเชื่อฟังแต่พี่โอ๊ต
หาควานเลี้ยงยาก
ดูดูดู
หาควานเลี้ยงยาก ถ้ามีควานเนี่ยดึงได้อยู่แล้ว
อยู่ด้วยกันนะวันนี้ก็